ทิ้งก่อนได้ปะ สวัสดีค่ะถือกล้องดีๆค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูทุกทุกท่านเลยนะสวัสดีวันฝนตก
ใช่ฮะ เข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์จากลูกค้าวันนี้เจ็ดห้าแล้วจ้า
ใช่ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะวันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มลูกค้าเปิดสาธารณะแชร์ไปที่หน้าเฟซนะจ๊ะวันนี้ตามล่าใช่ไหม
ใช่แล้วตามล่า
หาคนนะคะพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงนะคะตามหาคนพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงวันนี้แล้วรับโปรแถมเงินกลับบ้านไปเลยค่ะ
ใช่แล้วฮะ
สองหมื่น บาทลูกค้าหาใครพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงวันนี้รับเลยโปรแถมเงินกลับบ้านนะคะ สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทจ้ะลูกค้าพิมพ์สุดปังให้ขึ้นสีม่วงจ้า วันนี้เรามาตามล่าหาคนอยากมีรถใช้ต้องพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงเท่านั้นนะคุณนาเดีย
มาเลย
สุดปังขึ้นม่วงแล้วฝากเบอร์ได้เลย
จ้าวันนี้ขออนุญาตอยู่ในโซนรถกระบะนะคะเพราะว่าข้ามไปไหนไม่ได้แล้วฝนตกค่ะ
ใช่ฮะ
คุณพี่สะอึกอ่ะ
ฝนตกอก ฝนตกพี่อัมพาสุดปังขึ้นสีม่วงฝากเบอร์ได้เลยจ้า
พี่อัมพาสุดปังขึ้นม่วงแล้วตามด้วยเบอร์โทรค่ะพี่อัมพาแล้วตามด้วยรุ่นรถที่สนใจเลยนะ
ใช่แล้วนะพี่อัมพาขึ้นสีม่วงแล้ววันนี้ขึ้นสีม่วงแล้วฝากเบอร์คุณนัทธิมาขึ้นสีม่วงอีกแล้วจ้า
ใช่ พี่อัมพาสุดปังขึ้นม่วงแล้วฝากเบอร์เลยนะนะคะปังสุดอีหยังคะคุณเบียร์ฉันแล้วพี่ใหม่ค่ะบ่ขึ้นนะคะบ่ขึ้นม่วงนะจ้านะลูกค้าค่ะวันนี้ใครพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงแล้วฝากเบอร์โทรติดต่อมาเลยพี่กำนันมีทีมงานติดต่อกลับมาหรือยังนะยังฝากเบอร์มาเลยนะคะ
สุดปัง ใช่แล้วค่ะ
พี่พรพี่มนนะคะสวัสดีค่ะสุดปังขึ้นม่วงแล้วพี่พรพี่มนเบอร์โทรติดต่อมาเลยขอบพระคุณคุณพี่ดีระเมศนะคะเข้ามาแชร์เราทุกๆรอบเลยนะสุดยอดมาก
ใช่ฮะ
พี่อัมพามาแล้วหนึ่งสิ่งค่ะลูกค้าค่ะ
มาแล้วคุณนัทธิมามาแล้วไททัน
เจนัทมาอีกแล้วค่ะไทรตันนะวันนี้เอาไปเลยค่ะผ่อน ห้าพัน บาทได้สี่ประตูหรืออยากได้แบบตัวแคปหน้าหล่อปีใหม่ๆได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้ว ได้แน่นอน
ได้เลย นะได้เลย
ได้จ้ะ อันพี่บอยพี่บอยมาแล้ว ลูกค้าวันนี้ฝนตกนะคะรีบเลย
โอ้โหพี่บุปผามาอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะลูกค้าค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะใครสนใจรถยนต์ในราคา เก้า บาทลูกค้าพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงแล้วฝากเบอร์โทรติดต่อขึ้นมาเลยวันนี้เปิดสิทธิ์เปิดโปรโมชั่นให้ฉันเรียกเธอ
ขายอ่ะ
ฉันเรียกเธอนะวันนี้เปิดสิทธิ์เปิดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่ฝากเบอร์โทรติดต่อพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงแล้ว
ปักสิทธิ์ ปัก
พิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงแล้วนะคะ
รีบเลยจ้า
ใช่ค่ะ
รีบเลย
คุณน้ำโบคุณทำอะไรอ่ะ
หนูแค่
เธอต้องถือเธอต้องถือ
หนูจะปาก ก็หนูจะปากเฉย
ลูกค้าขานะคะอ่ะเอาใหม่เริ่มใหม่ วันนี้นะใครพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงแล้วฝากเบอร์เธอมาด้วยฝากเบอร์เธอ
ๆฝากเบอร์เธอเบอร์โทร
เบอร์โทรเธอนะมาด้วยนะคะลูกค้าขาเพื่อล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นนะคะวันนี้เราแจกโปรแถมเงินกลับบ้าน
ใช่ฮะ
สองหมื่น บาทนะคะโดยที่บ่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยจ้าไอ้จ๋ามื้อนี้ต่างจังหวัดออกได้ด้วยค่ะมีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถถึงบ้านนะคะพี่
ใช่แล้วฮะ ถูกต้อง
พี่การนะคะพี่อาการนะคะเบอร์โทรติดต่อมาเลยจ้าสนใจวันนี้พิมพ์สุดปังขึ้นม่วงแล้วไอ้จ๋าเบอร์โทรติดต่อมาเลยจ้า
เบอร์มา ใช่แล้วฮะ
เมื่อนี้นะคะค่อยอยู่ตรงหน้ามิตซูบิชิไทรทันนะคะคันนี้เป็นตัวไทรทันแคปนะคะคุณพี่ขาไทรทันแคปคันนี้นะคะลูกค้าขา
เป็นไงสวยมาก
ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันยี่สิบ นะลูกค้าขาสวยมาก
ใช่แล้วค่ะสวยมาก
สวยมากๆนะคันนี้ลูกค้าขาล้อแม็กเดิมหรือเจ้าคันนี้คุณกลับลำไวมากดิฉันยังรีวิวคันนู้นอยู่เลยนะ
หรือว่า
พี่การเบอร์โทรเลยคันนี้ผ่อน ห้าพัน บาทนะพี่การค่ะ
ใช่
พี่การคันนี้นะคะหนูทูทูได้ถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะผ่อน
โอ๊ยมืดมืด
ห้าพัน บาทพี่การขาได้ล้อแม็กครบสี่ล้อที่สำคัญได้ตัวสี่ประตูคุณพี่ขาหายากมากสี่ประตูที่จะได้แบบ
เน่ ใช่ค่ะ
ห้าพัน
สวยมากลูกค้าวันนี้อยากได้พิมพ์เบอร์โทร
ใช่ พี่ นัทวรานะคะเบอร์โทรติดต่อมาเลยพิมพ์สุดปังขึ้นม่วงนะคะคุณพี่ขาเบอร์โทรติดต่อมาเลยพี่การสนใจวันนี้ฝากเบอร์ได้เลยวันนี้หนูมีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถถึงบ้านด้วยนะคะอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของรถยนต์มือสองวันนี้ใช้เงินดาวน์แค่เก้าบาทฟรีทุกค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะเราต่อให้ก่อนวันปล่อยแน่นอนที่สำคัญวันนี้มีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถถึงบ้านด้วยลูกค้าขาถ้าอยากได้รีบฝากเบอร์โทรติดต่อ
ใช่แล้ว มืด ใช่ ถูกต้องค่ะ รีบเลย
ถ้าไม่ฝากเบอร์ลูกค้าขาบอกเลยว่าใส่เจียเสียใจด้วยค่ะบริสิทธิ์บริโปรโมชั่นเด้อ
ใช่นะฮะ ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ใส่จ้านะคะลูกค้าขาเอาวันนี้ทุกทุกท่านสามารถล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นได้ด้วยการทิ้งเบอร์โทรติดต่อนะคะ
ใช่แล้วฮะ
หรือ ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวพี่แนะนำเพื่อนไปนะคะพี่อรสาพี่ฝากเบอร์มาเป็นนายหน้ากับหนูก่อน
ใช่แล้วนะคะจะบอกมีค่าขนมด้วยนะจ๊ะ
พี่ออนพี่ออนนะคะฝากเบอร์มาเป็นนายหน้ากับหนูก่อนเดี๋ยวหนูให้ค่าเดินทางนะคะเดี๋ยวหนูให้ค่าเดินทางค่าแนะนำค่าเสียเวลาคุณพี่นะคะพี่ออนแต่วันนี้พี่จะได้ค่าแนะนำก็ต่อเมื่อพี่ออนฝากเบอร์มาสมัครนายหน้ากับหนูก่อนนะ
ใช่แล้วฮะ ใช่แล้วฮะ
พี่ออนเบอร์โทรมาเป็นนายหน้ากับหนูก่อนนะพี่ออนจ๋านะคะวันนี้ลูกค้าขาสนจับพบ <laughs> สนใจค่ะนะ พี่นัทวราสนใจวันนี้เบอร์โทรติดต่อเลยลูกค้าขาไม่ว่าจะสนใจเป็นนายหน้าหรือสนใจอยากจะออกรถยนต์อยากจะเป็นคนนำพาคนมาออกรถนะคะลูกค้าขาฝากเบอร์มาค่ะนะ วันนี้สมัครในหน้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ใช่
สมัครฟรีนะคะ ส่งบัตรประชาชนรูปถ่ายหน้า สมุดบัญชีมานะ เดี๋ยวเราทำการสมัครในหน้าให้ฟรีพี่ช่างแดงนะติดแบ็คลิสต์เอาได้ไหมครับกรณีแบ็คลิสต์บูโรเบอร์โทรติดต่อวงเล็บ
สวยมากค่ะ
บี แอล มาค่ะพี่แดง ใช่ ว้าว
ว้าวเบอร์มาได้เลยค่ะ
คีจอหกศูนย์ คีจอหกศูนย์
ฮะ
คอจอหกศูนย์บอาย
คี คีจอหกฮะ
พี่ฟิตเตอรี่เอาใหม่พี่ฟิตเตอรี่เอาใหม่นะเริ่มใหม่นะ
ร้านเรามี ร้านร้านเรามีมีทะเบียนคู่ด้วยเหรอ มีปะ
ติดฟันเดี๋ยวนะ
ไม่มี เอาพี่ณัฐวราใช่ปะ
เหล็กติดฟัน
มาแล้วอีกหนึ่งสิทธิ์
โอ้โห
พี่อะไรเนี่ยพี่การเหรอมาแล้วอุ้ยพี่อรสา
พี่การพี่นัทวราพี่ออนมาแล้วคุณพี่คะอ่ะตลกกันใหญ่น่าละสดนะพี่ฟิตเตอรี่เบอร์โทรได้เลยพี่ช่างแดง โอ้ยเบอร์แมนพี่ช่างแตงพี่ช่างแตงแททูนะคะเบอร์โทรมาเลยค่ะฟังไม่ทันเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่คุณพี่ขา
มันรีลัน
มันรีรันคุณพี่ปกติเนี่ยหนูพูด แบบ
ใช่
แบบฟังง่ายมากคุณพี่ขาอ้าววันนี้คุณพี่ขาใครฝากเบอร์โทรติดต่อหน้าไลฟ์สดรับโปรแถมเงินกลับบ้าน
มันไลฟ์สดมันเร็ว
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสูงสุด สองหมื่น บาทรับประกันนะคะซ่อมฟรีเครื่องเกียร์กล่อง ECU สิบสองปี
ใช่
หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรมี
ใช
call center ดูแล
่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้ำนะว่าต้องฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดและใช้เงินดาวน์แค่เก้าบาทนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฟรีทุกค่าดำเนินการคุณพี่เข้าใจคำนี้นะฟรีทุกค่าดำเนินการก็คือคุณพี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนอกจากเงินดาวน์แค่เก้าบาท
ฟรี ใช่ฮะ
ใช่และที่สำคัญฝากเบอร์มาวันนี้นะคุณพี่ขาเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถถึงบ้านปกติหนูก็เป็นคนใจเย็นนะคะอายขามันนี้ก็
ใช่ มันไลฟ์สดมันไปเอง
ลูกค้า ใช่ลูกค้าหาไลฟ์สดเนี่ยใช่ไหมมันเป็นใช่ไหมแต่ถ้าเครื่องหนูมันร้อนแล้วเนี่ยหนูก็ต้องพูดไวๆนะคะเพื่อความสนุกสนานนะ
ใช่ไลฟ์สดมันเป็นเอง ใช่ ใช่แล้วฮะ
นะ
พี่จรูนบอกว่าใจเย็นๆค่อยๆพูดฮ่า
ฟังไม่ทันอ๋อยุบหนอพองหนอ อ้าวมาแล้วพี่แตง
อุ้ยพี่แตง มาแล้ว
กราบขอบพระคุณคุณพี่แตงมากๆเลยเด้อจ้า
อ่ามาอีกนะคะพี่จรูนเบอร์มาได้เลยฟังไม่ทันวันนี้นะเบอร์มาจ้า
ใช่ฟังไม่ทันฝากเบอร์มาเดี๋ยวฟังทันแน่นอน
ใช่นะฮะฝากเบอร์มาพี่ฟังทันแน่นอน
เดี๋ยวขอนับสิทธิ์ก่อนนะ ขอนับสิทธิ์ก่อนพี่กำนันเบอร์มาเลยจ้ะ
โอ้โหตอนนี้แบบว่าเบอร์เยอะมากพี่กำนันเบอร์มานะคะใครยังไม่ฝากเบอร์รีบเลยนะยี่สิบเอ็ดท่านมีป่ะ
ใช่
พี่ฉลองอ่ะมาเลย
พี่จรูนเบอร์โทรได้เลยนะพี่จรูนจ๋า
ใช่ พี่จรูน
พี่จรูนเบอร์โทรมาเลยฝนตกแต่ทำไมมันยังร้อนๆรู้สึกไหม
ร้อนร้อนมากเลย
เนอะ พี่จรูนเบอร์โทรมาจ้า
อุ้ยควันท่วมเลยอ่ะ
ลูกค้ารถเก๋งผ่อนเริ่มต้นสามพัน
อุ้ยน้องจะอยู่ยังไง
บาทนะลูกค้าขารถเก๋งผ่อนเริ่มต้น สามพัน บาทกระบะเริ่มต้น
ใช
ห้าพัน
่
บาทเจ็ดที่นั่งเริ่มต้น สี่พัน บาทอยากผ่อนถูกกว่านี้เอาเงินในโปรโมชั่นมาเป็นเงินดาวน์เพื่อให้ยอดผ่อนลดลงค่ะ
ใช่ค่ะ
เงินในโปรโมชั่นของเราลูกค้าฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดก็ได้เงินกลับบ้าน สองหมื่นบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วค่ะนะคะอ่านว่าอะไรพี่เกดมณีเนาะ
อ่ามาแล้วนะฮะ
พอดีว่าไม่ค่อยสันทัดกับภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ยังพูดไม่คล่องเลยพี่เกดมณีชื่อน่ารักมากเลยค่ะคุณพี่ขา
ชื่อเพราะมาก ชื่อแบบว่ากุลสตรีไทย
ใช่นะลูกค้าขาเดี๋ยวหนูจะไปในโซนรถเก๋งให้นะเดี๋ยวจะฝ่าฝนไปเลย
ใช่แล้วนะลูกค้าวันนี้ค่ะยังไม่ฝากเบอร์รีบเลยค่ะ
ใช่คุณพี่ขาวพิมพ์เลยเบอร์โทรติดต่อของท่านล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นได้ทุกสิทธิ์ด้วยจ้า
พิมพ์เลย ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าจะบอกว่าภาคอีสานเนี่ยลูกค้าหนูเยอะมากเลยนะ จังหวัดภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางทุกภาคอะตอนนี้เพราะว่า
ใช่
รถคือชีวิตนะคะลูกค้าขาสำหรับเรารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายพาเราไปขายของขายของนะคะหรือว่า
ใช่ค่ะ
โอ้ฝนตกพาเราไปหางานทำ
เออ ฝนตกเบาๆมันไม่ได้ตก
นะจ๊ะฝนตกก็ เดี๋ยวเป็นหวัดหวัดขึ้นมาตรวจ เอ ที เค ขึ้นก็จิบจิบเป็นกันหมดเลย
อุ้ยเอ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 ้ย
ลูกค้าอย่าไปหาตรวจนะคะถ้าเป็นหวัดก็รักษาเอา
นะ
ไม่ต้องไปตรวจเดี๋ยวใจหายหมด
ใช่แล้วนะจ๊ะ
ใช่ลูกค้าค่ะอ่ะรีวิวรถเก๋งสีสันสดใสกันดีกว่า
โอ้ ไป คันนี้เลยลูกค้าสี
ใช่
สีน้องนมกล้วย
สีน้องนมกล้วยคันนี้นะคะคุณพี่ขาคันนี้เนี่ยจะบอกว่าสีสันสดใสขับอยู่บนท้องถนนนะคะมองขึ้นไปบนทางด่วนก็เห็นรถเราเป็นคันแรกเลย
ใช่นะคะปังมากลูกค้าอยู่ในสายตาตลอดเวลา
ปัง ใช่อยู่ในสายตาตลอดเวลาไม่ว่าจะขับไปทางไหนสีเราก็ไปเตะตาเขาตลอดนะคะลูกค้าขา
ดู อุ้ยแต่สวยจริงอยากได้อ่ะ
สำหรับคันนี้นะคะอยากได้อยากชอบอยากโดนนะคะคันนี้ เอ็ม จี สาม เครื่อง พันห้าร้อย ตัว วี ค่ะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ
ใช่แล้วฮะ
ปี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 
ยี
ปีสอง่พันยี่สิบด้วยค่ะลูกค้าค่ะ
ยี่สิบ
ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ได้อะไรบ้างถ้าฝากหน้าไลฟ์สดได้โปรแถมเงินกลับบ้าน
โอ้โห
สองหมื่น บาทใช้เงินดาวน์เก้าบาทเท่านั้นค่ะดูสเกอร์หน้าคุณพี่ขา ตาไฟที่มันเตะลูกตานะคะลูกค้าขาดูล้อแม็กโอ้โหยิ่งท้ายน้องเขานี่นะคุณลูกค้าขาสวยมาก
เป็นไง นี่ สวยมากได้ไปแล้วคุ้มเลยอ่ะน่ารักมากดูตาไฟอันเฉียบแหลม
สวย ใช่ มองในแบบมองในโทรศัพท์เนี่ยเหมือนรถกระป๋องนะคันเล็กๆแต่ของจริงลูกค้าขาคือใหญ่ด้วยค่ะ
และแหลมคม คันใหญ่มาก
กว้าง
ใช
ใหญ่โต่โมโหลานเลย อ่ะถ้าสนใจวันนี้มาติดต่อมาถัดมาที่รถที่แบบผ่อนเบาๆนะคะอ้าววีออสดีกว่า
นี่อ่ะ คันนี้เลยเบ้า
จะรีวิวมิลาดแต่มิลาดไม่อยู่มิลาดไปไหน
ของ มิลาดอยู่ตรงนู้น
นะเดี๋ยวพาไปดูมิลาดผ่อน สามพัน ไปปลาย สี่พัน กลางๆเนาะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ใครยังไม่ฝากเบอร์รีบฝากนะลูกค้า
ใช่นะ รีบเลยค่ะ
รีบเลยหน้าไลฟ์สดเปิดสิทธิ์เปิดโปรโมชั่นใครเข้ามาไม่ทันพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงได้สิเลย
ใช่ลูกค้าพิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงล็อกโปเลย
พิมพ์สุดปังขึ้นสีม่วงลูกค้าได้สิทธิ์ไปเลยโปรแถมเงินกลับบ้าน สองหมื่น บาทนะคะ
สองหมื่นบาทเลยนะ
อ่านคอมเมนต์ได้สิคะ
สวยทุกคันเลยค่ะพี่เกดมณีบอก
ใช่คุณลูกค้าค่ะใช่ลูกค้าตาถึงมากพี่เกดค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูแจ๊สไหมแจ๊สปี
สวยทุกคันเลย
สองพันยี่สิบ ล่าสุดมีน้องใหม่มาปี
ดู
ยี่สิบเอ็ด โอ้โหไม่รู้จะเข้ามาแข่งกันไปไหนลูกค้าค่ะยี่สิบ
โอ้โห ใช่แล้วฮะ
ยี่สิบเอ็ด เข้าแข่งแข่งกันเลยนะคะ
ห่างกันแค่หนึ่งปีเองแต่ว่า
ใช่นะคะลูกค้าขา
น่ารัก
บางที่เนี่ยอาจจะไม่ถึงหนึ่งปีก็ได้คุณน้ำผึ้ง
ไม่เดือนแก่เดือน
นะคะ ใช่แก่เดือนกับแก่วัน
แก่เดือน มันก็แปลกๆอยู่นะ
ลูกค้าขาคันนี้นะสวยมากเดี๋ยวพาไปดูปีใหม่ด้วย
นี่นะสวยมากเป็นไง
คันนี้ลูกค้าขาเหมาะกับแบบ ผู้สาวออฟฟิศหรือผู้บ่าวออฟฟิศนะคะหรือเกษตรกรอยากขับคันนี้ได้ไหมได้
ใช่นะฮะ ได้
ลูกค้าขาได้ทุกอาชีพผู้รับเหมาก่อสร้างอยากขับแจ๊สได้ไหมได้ค้าขายได้
ได้ ได้เลยลูกค้าค้าขายง่ายมาก
ง่ายมากลูกค้าค่ะออกได้ทุกอาชีพค่ะวันนี้เตรียมเงินมาเก้าบาทได้รถไปใช้เลย
เก้าบาทนะฮะ
แต่ได้โปรแถมเงินกลับบ้านก็ต่อเมื่อฝากเบอร์โทรมาหน้าไลฟ์สดนะโปรแถมเงินกลับบ้านจัด่ให้สองหมื่นนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกลูกค้าค่ะ
ใช คุณลูกค้าขา
สำหรับวันนี้ค่ะ ฮอนด้า Jazz นะคะเครื่องพันห้าตัว S นะคะราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันยี่สิบ คุณพี่
ใช่แล้วสวยมาก
สวยตั้งแต่โน่นคุณลูกค้าค่ะเสาอากาศท้ายรถยันล้อแม็กเลย
เป็นไงลูกค้าดู
คือต้องบอกได้ว่าสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
เท้าค่ะ
นะอ่านอ่านคอมเมนต์ได้ค่ะ
อ่ะ พี่นัททัศน์บอกว่าวีออสหน่อยครับโอ้วีออสตะกี้ไงนี่ไง
วีออสหน่อยเอาเบอร์โทรมาเลยอ้ายจ๋า โอ้ยเอาคันนี้ดีกว่าคุณพี่นะคะถ้าเบื่อสีขาวสีดำสีแบบสีแบบคนอื่นก็ใช้กันนะคะนี่เรามาดูสีแดง
ใช่เลย ใช่นี่เลย
สีแดงเนี่ยเหมือนแบบปาดคอนกแล้วเลือดหกใส่
ใจดำ
ได้ลูกค้าค่ะสีแบบสดมากสวยมาก
สีสวยมาในกล้องมันก็ออกสีแปลกๆ
ใช่ สีสวยลูกค้าขาอาจจะเป็นเพราะว่าแสงมันน้อยวันนี้นะ
ใช่นะแสงมันน้อย
พี่นัทสิทธิ์เบอร์โทรมาเลยจากคุณพี่ล็อกสิทธิ์ล็อกโปรนะนี่ไฟท้ายแบบข้างหลังส่องมาคือแบบเงาอ่ะเงาเห็นแบบสะท้อนหน้าหน้า
โอ้โหดูดิ เงา เงามาก
เขาเรียกว่าอะไรฝากระโปรงรถเลยนะ
ใช่ลูกค้าดูนะคะ
ไม่ซ้ำแน่นอนลูกค้าค่ะถ้าใครอยากเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองฝากเบอร์มาเดี๋ยวเราให้ทีมงานติดต่อไปส่ง
ไม่ช้ำ
location ให้แล้วลูกค้าจะมาเปิดดูเม็ดองเม็ดอัสสตาร์ทโค้งสตาร์ทเครื่อง
ใช่ค่ะ โอ้โหได้เลย
ดูแบตเตอรี่ดูหน้าจอดูภายในดูทุกสัดทุกส่วนคุณพี่ขาได้เลยพี่ณัฐสิท่ธิ์เบอร์โทรมาด้วยค่ะคุณพี่
ใช อ่าเบอร์มาได้เลยก็สีม่วงเดี๋ยวเบอร์จ้า
เบอร์โทรมาเลยคือสีม่วงเบอร์โทรเลยนี่
อีกหนึ่งคัน
อยากเบิกกุญแจคันนี้
โอ้โห ถุงยังไม่ได้แกะเลยอะ
ใช่อยากเบิกกุญแจคันนี้
ลูกค้าดูนะเราเราก็ไม่แงะออกให้ลูกค้านะให้ไปแบบนั้นแหละ
ลูกค้า คือแบบเอาไปแบบนี้เลยคือก็ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรเยอะเลยคุณลูกค้าขาสวยมาก
ดู เป็นไง
อันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนคนเก่าก็เนี่ยใช้การแค่หนึ่งสัปดาห์
ใช่แล้วก็เบื่อแล้วก็ทิ้งเลย
แล้วก็ วีออสสีแดงสุดปังโอเค
อ้าพี่แตงฝากเบอร์ยังฝากฝากแล้ว
ลูกค้าจะบอกว่าฝากแล้วคันนี้นะคะพี่ณัฐสิทธิ์รีบฝากด้วยจ้ะ
รีบเลยนะ
ลูกค้านี่ดูดูดูล้อแม็กนะแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ
นี่
ลูกค้าขาสวยมากคันนี้ขนาดว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดแบบเยอะแยะนะ
สวยนะวีออสีแดงอ่ะ
ยังเงางามขนาดนี้เลยนี่มิราจคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่
คันนี้เป็นไง
สี่พัน บาทนะคะลูกค้าขา
เนี่ยลูกค้าอ๋อพี่นัทสินมาแล้วจ้า
ใช่ ขอบพระคุณลูกค้าขาได้สิทธิ์ได้โปรโมชั่นไปเลยนะคะใครอยากได้แจ๊สนะสวยนะ
นี่คันนี้น่ารัก ชอบตรงนี้
นะคันนี้เนี่ยเขาก็จะมินิกว่าพวกตระกูลแจ๊สหน่อยเนาะ
ใช่นะคันเล็กเล็ก
นะคะถ้าเป็นแบบว่าเอ่อรองจากแบรนด์หลักเนี่ยเขาก็จะแบบ
เล็ก
รูปทรงเขาจะเล็กกว่านะคะ
อุ้ย
แต่ต่างจาก เอ็ม จี นะ เอ็ม จี ไม่ใช่แบรนด์แต่ว่ารูปทรงเขาใหญ่เด้อค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
นะคะดูดู วีออสกันหน่อยไหม
วีอาร์
วีออสไปดูอีกสองสีไหมคุณน้ำผึ้ง
อีสองสีก็สวยนะ
นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นยาริสนะคะ สีแดง ซึ่งสีเดียวกับ วีออสเลยนะ
ใช่สวยมาก
ลูกค้าเนี่ยดูมาหน้าไลฟ์สดเนี่ยอย่าได้แบบสี่ประตู พอไม่เห็นแบบแบบแฮชแบ็กแบบรถตระกูลห้าประตูแบบเปลี่ยนใจเลยนะคะด้วยกับรูปลักษณ์ด้วยกับเอ่อเหมือนอนา
ใช่ ใช่แล้วฮะ
คิดเผื่ออนาคตไว้แล้วนะคะ ว่าอาจจะต้องแบบเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะห้าประตูเนี่ยก็จะสะดวกกว่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่อะไรคะ
อ่าพี่ตั้มนะคะสุดปังสีม่วงแล้วจ้า
สุดปังสีม่วงก็เบอร์โทรมาเลยค่ะพี่ตั้มสอง
เบอร์มาได้เลย
สองคันนี้นะคะก็จะลงล้อแม็กสีทองนะคะ ลูกค้าขาแต่ว่าลายต่างกันนะ
นี่
อันเนี้ย เขาจะถี่กว่าลายคล้ายกันแต่ว่าอันนู้นเนี่ยจะห่างกว่าเนาะ
ใช่นะฮะ
อันนี้จะถี่กว่า ใช่
อันนี้ไม่น่าจะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ลูกค้า
ลูกค้าก็เข้ามาดูชอบแบบไหนนะคะ
ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นสีต่างกันนะคะ ภายด้านในตกแต่งมาต่างกันนะคะแต่ว่า
แต่ว่าเท่
นี่แต่ที่เหมือนเหมือนกันคือ กรอบป้ายทะเบียน
หน้าตา อ่ะเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ ก๊อปปี้วาง
อย่างนั้นกันมานะ
นะพี่ตั้มเบอร์โทรติดต่อเลยสวัสดีลูกค้าสามสิบเอ็ด
สวยทุกคันจ้ะ
ท่านนะคะ เอ็ม จี แซด เอ็กซ์ หน่อยไหมลูกค้าขาเอาแบบว่า
นี่เจ็ดที่นั่งหน่อยเป็นไง
แนวแบบเจ็ดที่นั่ง แต่ก็ไม่ได้เจ็ดที่นั่งจ๋านะก็คือแบบ
นี่ ใช่
กว้างใหญ่ นะคะคันนี้ค่ะ
นี่เลย
มีสองคันนะตอนนี้มีสองคันใครอยากได้รีบแย่งกันหน้าไลฟ์สดเลยนะ
รีบเลยนะฮะ
เอ็ม จี แซด เอ็กซ์ เครื่อง พันห้าร้อย ตัวดีเกียร์ออโต้ค่ะราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท เอ็ม จี เนี่ย ราคาเขาจะไม่
โอ้ย
ไม่แรงเหมือนรุ่นอื่น พะนะ เขาทักทายเราเขากดอยู่แหมลูกค้าค่ะ
อ่ะ โอเคโอเค
เป็นไงคือจะบอกว่าใช้งานได้ปกตินะคะไม่แบบย้อมแมวแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วนะคะสวยทุกคัน
ใช่พี่ตั้มเบอร์โทรติดต่อเลยอันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดด้วยจ้า
ใช่แล้วนะถ้าทำความสะอาดจะสวยกว่านี้นะจ๊ะ
มาโหลดมาโหลด ฟอร์ด
นี่
คือเงาอีหยังปานี่เนาะเงาหลายหลายสู
โอ้ ลูกค้าดู
คือแบบว่าเหมือนรถแบบเออสไตล์แบบท่องเที่ยวเที่ยวป่าเที่ยวเขาบุกป่าฝ่าดงนะคะคันนี้สวยมาก
สวยมาก ใช่แล้วฮะ คันนี้เหมาะมากสวยมาก
ใช่ลูกค้าขาสวย ดี นะคะ
ดีค่ะ
มีใครจะฝากเบอร์อีกไหมคนดูก็ไม่ลงเลย
มีไหมพี่ตั้มพี่ตั้มฝากเบอร์ก่อนพี่ตั้มโพพัก
เรามาทางนี้ดีกว่า ลูกค้ารีบฝากเบอร์เลยนะคะถ้าอยากได้สิทธิ์อยากได้โปรโมชั่นลูกค้าฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดนะรถที่ผ่อนแบบ
โพหัก โพหักเหรอ
สามพัน ปลายๆ สี่พัน ต้นๆเนี่ยข้างหลังเนี่ยเรามีเยอะมาก
ใช่แล้วอ่ะพี่นัทวราบอกว่าพาไปดูกระบะอีกหน่อยค่ะ
นะ อ่ะได้ได้ได้
โอ้โหหนูว่าอยู่โซโลกระบะแบบว่า
หนูอยู่โซนแล้วกระบะมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ครึ่งกว่าเลยอ่ะลูกค้ารถกระบะอ่ะไม่เป็นไร
ตอนนี้ฝนตกหนูก็ไม่ค่อยกล้าออก
ใช่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปดู
ใช่เพื่อลูกค้านะคะเราทำได้หมดค่ะ
เพื่อความสบายใจนะคะ
ใช่
เหมือนเคาน์เตอร์บาร์
เดี๋ยวเราจะเดินทางใช่เนาะเหมือนเคาน์เตอร์บาร์จริงๆเลย
ก็น่าทำคาเฟ่อยู่นะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวฟาดฉัน
พี่นัทวัฒน์โอ้ย พี่นัทวัฒน์ฝากเบอร์หรือยังฮะ
ฝากแล้ว
โอเคนะถ้าฝากแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวรอทีมงานส่งสต็อกรถได้เลย
เขาจะเทพื้นปะ
มีเบอร์เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูโซนรถกระบะอีกหน่อยนะคะ
อุ้ยคันนี้สวยอ่ะนั่นอ่ะชอบอ่ะ
ตกใจ นี่เป็นไงลูกค้าขานิสสันสีแดง
เนี่ยเนี่ย
อันนี้คือแบบอุปกรณ์ชุดแต่งครบเลยนะ วัดบูธดิฟฟี่ล้อแม็กนะคะ
ใช่
เป็นตัวสี่ประตูด้วยนะ
รวมเพื่อน
ฮะ เลิกคันนี้นะคะอีซูซุดีแม็ก
<laughs> นี่ชอบคันนี้มาก
มีวัดบูธนะคะ อุ้ยหน้าหล่อดูล้อแม็กลูกค้าดูล้อแม็ก
ใหม่ มากโอ้โห
Oh my god คือดีลูกค้าขาสวย
สวยมาก
คมกริบนะคะ
ใช่มีเบอร์เพิ่มเติมไหมจ๊ะอ่ะ
คือ บูซิวาอย่างแล้วเนาะ
พี่นัทว่าบอกว่างวดประมาณห้าพันกว่าๆนะคะ
อ่ะได้งวดห้าพันกว่าๆเดี๋ยวเอาเป็นตัวไททันหรือว่าอยากได้เป็นตัวไหนเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันหลังบ้านได้เลย
ได้เลย ไททัน ใช่นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะถ้าไม่มีใครฝากเบอร์เพิ่มเติมแล้วหนูให้สิบวินาทีสุดท้าย
สิบวินาทีสุดท้ายสำหรับการฝากเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ใช่ เก้า
เก้า
แปด
เมื่อวานยังไม่มีแอดมินโทรกลับมาเลยครับ
แอดมินคือโบโบโทรกลับเด้อค่ะจะเป็นฝ่ายขายโทรกลับเด้อจ้าคุณพี่
ใช่นะคะ
นะคะพี่ วิทูลเบอร์มาใหม่ค่ะเดี๋ยวรอบนี้หนูให้ที่ปรึกษาด้านการขายโทรกลับไปเลย
เจ็บขามาก ใช่ค่ะ
นะจ๊ะพี่วิทูลมาเลยจ้า
เบอร์มาใหม่ได้เลย
กระบะตอนเดียวส่งไม่เกินห้าพันมีไหมพี่เตี๋ยวไก่มะระเขยสุรินทร์เบอร์โทรมาเลยค่ะ
อ่ะเบอร์มาได้เลยจ้า
ตอนเดียวเนี่ยจะผ่อนถูกอยู่แล้วนะคะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะคะลูกค้าขาราคาเนี่ย
ใช่
จะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะคะให้อีกหนึ่งสิทธิ์สุดท้ายคุณพี่ จะเป็นพี่เตี๋ยวไก่มาระหรือพี่วิทูลนะคะฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดล็อกโปรโมชั่นแถมเงินกลับบ้านไปเลย สองหมื่น บาทวันนี้ได้สิทธิ์เงินดาวเก้า
ใช
บาททุก่รุ่นทุกยี่ห้อเลยเพียงแค่ฝากเบอร์โทรติดต่อมาหน้าไลฟ์สดนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
อีซูซุค่ะอ่าได้ค่ะพี่นัทวราเดี๋ยวให้ทีมงานส่งรายละเอียดให้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยจะหายากนิดนึงนะถ้าเป็น หกพัน เนี่ยก็จะได้อีซูซุอยู่นะพี่
ใช่นะคะ
นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานส่งรายละเอียดให้นะคะกระบะดีแม็กพี่วรชัยเบอร์โทรมาเลยจ้า
อ่ะเบอร์มานะฮะ
พี่วรชัยเบอร์มาเลยให้อีกหนึ่งสิทธิ์สุดท้ายใครทานคนนั้นได้สิทธิ์ไป
หนึ่งสิทธิ์ ใช่แล้วค่ะ
จะเป็นพี่วิทูลนะคะหรือว่าพี่เตี๋ยวไก่มะระหรือจะเป็นพี่วรชัยนะคุณพี่เอาไปเลยสิทธิพิเศษนะคะหรือถ้าฝากมาทุกคนก็ได้ให้ให้
เบอร์มา
ให้เฉพาะคนที่ทันหน้าไลฟ์สดแล้วกันลูกค้าค่ะจะบอกว่าวันนี้นะคะลูกค้าอาชีพที่ผ่านง่ายที่สุดนะคะที่สุดเลยนะ
ใช่นะฮะ
ค้าขายนะคะใช้เอกสารบัตรประชาชนใบเดียวนะคะรับเหมาก่อสร้างก็บัตรประชาชนใบเดียวนะจ๊ะ
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้ใครทันสิทธิ์ทันโปรโมชั่นอีกหนึ่งสิทธิ์สุดท้าย
ใช่ หนึ่งท่านสุดท้ายเท่านั้นค่ะสำหรับไลฟ์สดรอบนี้นะลูกค้าขา
อ้าวพี่คนเดินดิน
อ้าว พี่คนเดินดินมาแล้วนะคะพี่วรชัยมาไหมเอ่ยพี่เตี๋ยวไก่มาระพี่วิทูลอ่ะให้อีกให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดนะภายในเก้าวินาทีสุดท้ายค่ะ
ปาดหน้าไปเฉยเลย ใช่
แปดจ้า
แปดแล้ว
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดวิค่ะ
เจ็ดฮะ
หกค่ะ
หก อ่าพี่อนุชาแก้วกองนะคะแก้วกอง มาอีกหนึ่งสิทธิ์ มีไหมฮะลูกค้ามีอีกปะ อยากให้ได้โปรโมชั่นกันทุกคนเลยนะ มีไหมคะ มีไหม
มีไหมเหลือสี่วินาทีสุดท้ายค่ะ
สี่แล้วค่ะ
สา
สาม
ม อาจะเป็นคนที่เราไม่ได้ได้ชื่อไปตรงนั้นเลยนะคะ
ใช่นะฮะ
ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเนี่ยลูกค้าถ้าอยากได้สิทธิ์อยากได้โปรไม่ต้องรอให้ถึงสิบวินาทีสุดท้ายเปิดไลฟ์สดมาลูกค้าฝากเลยนะยังไงก็ได้สิทธิ์นะคะ
ใช่ ถูกต้อง
สองค่ะ
สอง
สองวินาทีสุดท้ายสำหรับการฝากเบอร์เพื่อล็อกสิทธิ์โปรแถมเงินกลับบ้าน สองหมื่น บาทนะคะวันนี้หน้าไลฟ์สดของเราจัดหนักจัดเต็มนะคะใช้เงินดาวน์เก้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
ศูนย์
หมดเวลา
และหมดเวลาสำหรับการไลฟ์สดในรอบนี้แล้วนะฝากติดตามนะคะลูกค้าขา สี่โมงเย็นไปด้วยเราไลฟ์สดมากี่นาทีอะ
ใช่แล้วฮะ ตอนนี้เราทำเป็นเวลา
อุ้ยคนดูขึ้นไม่อยากปิดเลย
ยี่สิบสองนาที
ลูกค้าหาไม่อยากปิดเลย
มีอีกไหมฮะ
มีอีกไหม มีใครจะฝากเบอร์เพื่อล็อกสิทธิ์อีกไหม
น่าจะมีอีกไหมมีอีกไหม
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ทุกทุกท่านนะคะวันนี้ใครไม่รู้ว่าเป็นโปรโมชั่นอะไรนะคะนี่เลยโปรแถมเงินกลับบ้าน สองหมื่น บาทจ้ะเลื่อนไปท้ายสุดสิจ๊ะ
ใช่นะอ่ะ
พี่อย่างจ๊ะ
พี่บ่าวพี่ช่างบ่าวมาแล้ว
พี่ช่างบ่าวสวัสดีจ้าเบอร์โทรมาเลยนะคุณลูกค้าขา
ใช่แล้วฮะ
นะคะวันนี้เราจัดโปรแถมเงินกลับบ้าน สองหมื่น บาทสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ถ้าสนใจอยากฝากเบอร์เพื่อล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่น่
ใช
ฝากหน้าไลฟ์สดเลยค่ะคุณพี่
ฝากได้เลย
ใช่หน้าไลฟ์สดของเรานะคะเปิดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะกดไลค์กดแชร์อ้าวอย่างคะ
อ่าอ่าอ่ายาวไปเข้า
อย่าไปเข้า
ยาว
ภาษาอย่างคะพี่ พี่คมสันนะคะพี่คมสันนะคะคุณน้ำพึ่งภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะส่วนภาษาอังกฤษก็คือไม่ได้เลย
หนูบอกว่ายาวไปค่ะ
อย่าไปเข้า นี่รีเวอร์ดูท้ายลูกค้าถ้าอยากได้แบบชุดแต่งอย่างนี้นะเราก็มีนะท้ายแบบท้ายแบบมีค้ำนะคะค้ำท้าย
ใช่ ใช่
นะมีใครจะฝากเบอร์อีกไหมอ่ะคนดูลงไปอีกแล้วอ่ะสำหรับวันนี้นะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามตั้งแต่ต้นไลฟ์สดจนจบไลฟ์สดนะจ๊ะสำหรับวันนี้นาเดียวและน้ำพึ่งก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก่อนที่จะรั่วกันไปมากกว่านี้นะคะฝากติดตามสี่โมงเย็นไปด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
อ่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ